ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับไทยจุฬานะครับ อีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาลองสนูว่าวนะครับ เป็นสนูใบพลาสติกนะครับ ความกว้างของใบ สิบเอ็ด มิลนะครับ ยาว แปดสิบ เซน ความยาวคันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนครับ เดี๋ยวฟังกันดูครับ เป็นใบทำจากขวดนะครับ ครับผมเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ แกว่งปานกลางครับ ไม่แรงมากและไม่ได้แกว่งเบามากครับ แกว่งประมาณกลางๆครับ ขึ้นฟ้าแล้วจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ จะเป็นเพลงไปเลยนะครับ ถ้าขึ้นฟ้าไม่เหมือนแกว่งทดสอบนะ คนเล่นว่าวจะรู้กันอยู่นะครับ ครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมมานำเสนอครับ ผมวันนี้ก็สวัสดีครับ